สวัสดีค่ะครูอิงเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ช่องครูอิงฮักควาย เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูอิงในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปในเด้อค่ะ
หมู่ไปหมู่ไปหมู่บ่ไปกูก็อยู่ บ่ถูกจักเที่ย มันก็มีชีวิตอันนี้ หงเงินหงทอง อีหงทองไปก่อน กูกันกับแม่ ชอบเรื่องนั้นถามว่า ได้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณนาสวัสดีค่ะน้อง
สวัสดีค่ะ
น้องกิฟซี่เจอกันอีกแล้วนะคะ
ตา
มื่อนี้น้องกิฟซี่นะคะอพอดีครูอิงนะคะบ่มีหมองไปนะคะ เพราะว่าสิแวะมาตัดหญ้าใกล้ๆบ้านน้องกิฟซี่ก็เลยแวะมาเบิ่งควายกับน้องกิฟซี่นะคะ ก็เลยได้โอกาสมาเบิ่งควายตัวใหม่น้องกิฟซี่บ่ทันเราบอกเอื้อเลยนะคะ ว่าได้สุดใหม่มามีแต่โตงามๆหน้าหนกๆหัวอ่าหุ่นภาคหนกๆนะคะ มาเลยครูอิงก็เลยถือโอกาสพาพี่พาน้องมาเบิ่งน้ำเลยค่ะนะคะน้องกิฟซี่นะคะคลิปนี้เป็นคลิปที่สองนะคะที่ครูอิงมาเยี่ยมมาเยี่ยนนะคะ
จ้า จ้า
เอาของมาทั้งโตทั้งเบิดจักโตค่ะรอบนี้
รอบนี้เอามาสิบสองตัวคู่ ออกไปแล้วสองตอนนี้
สิบสองโตออกแล้วสอง
<laughs> แมนค่ะ บวกกับของเก่ากะจะสิบห้าพุ่นแล้วค่ะ
โอ
ตอนนี้เหลืออ้ยู่
ค่ะค่ะค่ะ
ในของ
เพิ่นเป็นคนหาควายเก่งๆพี่น้องนะคะ มารอบนี้มีแต่หน้าผากโหนกๆนะคะ เขาตกคันช่อนอย่างงามเลยค่ะ มีโตที่เด็ดนะคะ มาให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งพร้อม และได้ยินว่าน้องกิฟซี่เปิดคู่โตอีกคือเก่าแม่นบ่ค่ะ
แมนค่ะ เปิดทุกโตคู่
เปิดคู่โตนะคะน้องกิฟซี่นี่เดี๋ยวสิบอกอีกรอบนึงนะคะ ว่าน้องกิฟซี่อยู่บ้านใดค่ะ
โอเคค่ะ
อ่า
ก็อยู่บ้านนุนโพเนาะค่ะ ตำบลหนองใหญ่อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ดเนาะค่ะ เบอร์โทรกับเบอร์เก่าค่ะ
บอกอีกรอบนะคะ
ศูนย์เก้าแปด สี่ห้าสี่ สี่เก้าเจ็ดสาม ค่ะ
ค่ะเมื่อนี้มาพร้อมคุณนานะคะ คุณนาซื้อยังค่ะ
ชื่อว่าสุนทรครับ
คุณนาสุนทรอีกคือเก่านะคะ เป็นผู้ดูแลควายให้นะคะอ้าวเมื่อนี้สิพาไปเบิ่งตัวแรกเลยค่ะ ตัวเด็ดนะคะ แม่นี่แม่ใหญ่นะคะเดี๋ยวยินว่าเพิ่นได้ลูกสาวมาพร้อมเป็นลูกของแบงค์นะคะ เจ้าแบงค์เนี่ยนะคะ เป็นพ่อนะคะของก้าวเจริญค่ะนะคะ อ่าแม่นี่แม่ยังซื้อยังค่ะ
แม่นี่ดอกเหมยค่ะ
แม่นี้ชื่อดอกเหมยนะคะ
แมนค่ะ
แม่ดอกเหมยนะคะ ดอกเหมยนี่นะคะอ่าตอนที่ได้มานะคะ ก็คือคุยอิงมาวัดส่วนสูงแล้วนะคะ เพราะว่าคุยอิงเบื้องนี่อ่างไงดีเด้อค่ะ แม่นี่นะคะ แล้วก็หน้าผากโหนกนุ่นสวยนะคะ ส่วนสูงของเพิ่นก็คือร้อยสี่สิบห้าร้อยสี่สิบหกเด้อค่ะนะคะคุยอิงวัดเบื้องแล้วนะคะสำหรับไผนะคะ สนใจแม่นี่นะคะ มาวัดส่วนสูงเอาเด้อค่ะนะคะ แต่เท่าที่คุยอิงเบิ่งนะคะ แม่นี่ท้องบ่ค่ะน้อง
ทองค่ะแม่นี่ทอง
กิฟซี่
ทองเก่าเจริญผสมพฤษภาค่ะครู่เข้าตรวจทองเรียบร้อยแล้วค่ะแม่นี่
ตรวจท้องเรียบร้อยรับประกัน
แมนค่ะ รับประกันทองค่ะแม่นี่
รับประกันท้องนะคะอกมะพร้าวใหญ่แห้งค่ะพี่น้อง หน้าตานี่กับหน้าเขาและอกมะพร้าวคือกันกับแม่มุกดาอยู่ในขอคู่อิง ซึ่งแม่มุกดาเนี่ยนะคะหายลูกเก่งค่ะไพ่มากกับมักแม่มุกดาควายตัวนี้ลักษณะเดียวกันเลยค่ะนะคะรับประกันเลยว่า หายลูกเก่งเพราะฉะนั้นมาเบิ่งลูกค่ะ นี่ลูกสาวค่ะลูกสาวเล่าค่ะ
แมนค่ะน้องกฐิน
ลูกสาวเล่าหน่องกระถินค่ะ เป็นลูกสาวของเจ้าแบ่งนะคะทับโตควายตัวนี้ได้มาจากไซค่ะ
มาจากขอนแก่นค่ะครูตัว
จากขอนแก่นโดยตรงเลย
ครูนี่มาจากขอนแก่นเลยค่ะหนาหม้อขอนแก่น
นาหม้อขอนแก่นเลยค่ะขอเพิ่นอยู่หันนะคะ
แมนค่ะ
เพราะฉะนั้นเจ้าแบ่งเนี่ยนะคะ เดิมที่ปกติตอนนี้นะคะก็อยู่ขอนแก่นอยู่แล้วนะคะ เป็นพอของเจ้าเก่าเจริญนะคะ เจ้าแบ่งเนี่ยนะคะ เนี่ยก็แสดงว่าเป็นละอ่าเป็นน้องเก่าเจริญ แต่คนละแม่นี่แม่เล่าค่ะโอ้แม่อ่างใหญ่ดีนะคะ
แม่ค่ะ
ตัวนี้ เป็นเต่าไปเป็นแม่พันธุ์ค่ะนะคะ แม่นี่เปิดไว้เท่าไหร่คะ
แม่นี่ก็เปิดไว้สี่สิบกว่าล่ะครู่สี่สิบปลายแม่นี่
สี่สิบปลายเด้อค่ะถ้าใครสนใจเด้อค่ะกะโทรหาน้องกิฟซี่ได้นะคะ
มันกับแม่ลูกโตแม่เนาะค่ะ
สี่สิบปลายนี้คือสี่สิบใหญ่หรือสี่สิบเล็กคะ
<laughs> สี่สิบใหญ่ค่ะแม่
สี่สิบใหญ่นั่นหมายถึงสี่ร้อยคะแนนนะคะ สี่ร้อยคะแนนเด้อค่ะพี่น้องนะคะ เพราะว่าน้องบอกว่าน้องก็ได้มาสูงในจังหน่อยอยู่ค่ะ
แม่ค่ะ
สำหรับโคมนี่นะคะ เพราะว่าลูกเราตัวดีเนาะนะคะ
แม่ค่ะ
แม่เราก็อ่างไง นะคะอ่าหน้า จูงวนดูค่ะให้เห็นถ่ายเพิ่นนำค่ะ นี่เด้อค่ะเนี่ยนมหัวนมดำด้วยนะคะ หัวนมดำยาวนะคะ ให้นมเกงให้น้ำนมดีอกของเขาย่อนเง่าใหญ่นะคะ แม่นี่หน้าตาสวยค่ะ นะคะหน้าตาสวยอ่างใหญ่ลึกค่ะเพิ่นนี่ นะคะน้องเปิดไว้สี่สี่ร้อยคะแนนเด้อค่ะใครสนใจก็โทรหาน้องแล้วมาวัดส่วนสูงเอาเด้อค่ะ ครูอิงพยายามย้ำอยู่ตลอดเวลาถ้าไพ่มักอยากได้ควายไปเลี้ยงเนี่ยนะคะ ให้ไปดูที่คอกไปดูตัวจริงไปวัดส่วนสูงเอามักพอใจจังแบ่งเพิ่น
แมนค่ะครู
เนาะค่ะ บ่มักบ่ต้องแบ่งนะคะ ไปเบิงดีกว่าอย่าเสียดายค่าน้ำมันเด้อค่ะ
อ่า
นะคะ ได้ลูกสาวพร้อมแม่นบ่ค่ะ
แมนค่ะลูกสาวน้ำ
โคมหนึ่งค่ะ <laughs> โอเคค่ะ อ่าผูกเพิ่นไว้เลยค่ะน่ะ
ทองแรกค่ะ
โตต้นดีค่ะ สาวทองแรกค่ะ สาวทองแรกตัวนี้นะคะ โอ้เงาเขาห้างดีค่ะเลยนะคะยางออมเลยก็ได้ค่ะ เขาห้างดีค่ะ หางจับสูงแล้วก็เงาหางใหญ่ค่ะขัวหางยาวดีเด้อค่ะ พี่น้องเบิ้งเบิ้งค่ะเบิ้ง อ่านยางหลอกก็ได้อ่านตากแดดอ่านมาตั้งทีก็ได้ สั่งกล่องข้าวตากแดดค่ะแต่ละตัวสารแห้งดำแห้งแดดเลยเขาอยู่ <laughs> ถ่ายดีดีค่ะ โอ้ถ่ายดีมากแล้วเข้าหางใหญ่สวยด้วยค่ะ แล้วก็หางลามด้วยค่ะ พี่น้องหางลามเง่างามแห้งค่ะ แม่สาวตัวนี้นะคะ แม่สาวตัวนี้อายุจักปีคะ
อันนี้สามปีกว่าค่ะ คู่สาวทองแรกค่ะ เนี่ยลูกตัวแรกในทองผสมเจ้าสั้นค่ะรอบนี้ใบหลอดครบ
ผสม
แมนค่ะตรวจทองแล้วค่ะ
ผสมเจ้าสันไว้ท้องแล้ว ตัวท้องแล้ว
แมนค่ะ
ติดบ่ละค่ะ
ติดแล้วค่ะเนี่ยคู่เบิงนุ่มค่ะ
ติดแล้ว
นุ่มลงแล้วตัวนี้
อืมกี่เดือนแล้วคะ
เบิง อันนี้หกเดือนจะเจ็ดแล้วค่ะโอ้
โอ้ได้หกเดือนจะเจ็ดแล้วนะคะ
แม่ค่ะ
แม่สาวท้องแรกนะคะ
เนี่ยค่ะ
ส่วนสูงคุยวัดนะคะ ได้ประมาณร้อยสามสิบหก สามสิบเจ็ดนะคะมาวัดส่วนสูงเอาเด้อนะคะ คู่อิงวัดกับผู้อื่นวัดนะคะ กับโตผู้ที่มักควายวัดอาจจะวัดบ่คือกันเด้อค่ะ มาวัดส่วนสูงเอามาเบิ่งแต่คู่อิงว่าควายตัวนี้โตตนดี เขาหางดีหางลามยาวหน้าสวยค่ะที่สำคัญนะคะมอหัวใหญ่กว้างนะคะหน้าเขานี่จะเป็นลักษณะของการตกคันฉอนในเด้อค่ะ เพิ่นว่านะคะหน้างามและก็เชื่องค่ะสำคัญเชื่อง แม่นี้สาวนี้โอ้เขาไรดีนะคะ กว้างพร้อมถ่ายก็กว้าง นะคะนั่งน้าสาใหญ่อีกแล้วนะคะ เปิดไว้เท่าไหร่คะคุณน้อง
เปิดร้อยสี่สิบห้าค่ะครู
โอ้ เปิดแค่ร้อยสี่สิบห้าคะแนนเองคุยเอาเมื่อซะเนาะนะคะ ท้องเจ้าสันอีกรอบนึงใช่ไหมคะ
แมนค่ะทองเจ้าสั้นตรวจทองแล้ว
ท้องเจ้าสันหกเดือนแล้ว รับประกันท้องพ่อตรวจท้องแล้วนะคะ สูงกับร้อยซับร้อยสามสิบร้อยสามสิบเจ็ดแต่ลางคนวัดแต่ร้อยสามสิบแปดมาวัดเอาเด้อค่ะเพราะว่าครูอิงวัดแล้วยางค่ะนะคะ เอาอีกจังรอบเนาะค่ะเนาะ ร้อยสามสิบเจ็ดค่ะนะคะ มาวัดเอาเด้อค่ะ แต่ขาใหญ่ค่ะ ควายตัวนี้สีสูงไปกว่านี้นะคะเพราะว่าท้องแรกค่ะนะคะ ขาใหญ่มากดูนะคะ แล้วก็เชื่องด้วยนะคะ โอ้ยเสื่องนี่แหละงามค่ะ แม่เออน้องยังก่อนค่ะลืมซื้อ
อันนี้หงเงินค่ะ
น้องหงเงินนะคะ น้องหงเงินนะคะ สนใจโทรหาน้องกิฟเลยนะคะหนึ่งร้อยสี่สิบห้าคะแนนนะคะ ต่อรองได้นิดหน่อยเพราะว่าน้องกิฟซี่เพิ่นเปิดไว้บ่ได้ไกลทุนเพราะเท่าใดเด้อค่ะนะคะเพิ่นเปิดไว้น้อยนึงเพื่อที่จะแบ่งให้เกษตรกรนะคะ ไปเลี้ยงไปพัฒนาต่อยอดนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าต่อเพิ่นหลายเด้อค่ะเด้อเพิ่นสิบ่ได้กำไร
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
โอเคค่ะโอ้ยจำหางดีงามขนาด เอาตัวใหม่เลยค่ะโอ้ยงามดีควายตัวนี้ คุยมักแล้วมักหางแล้วเสน่ห์ของควายคือหางยาว เงาหางใหญ่ค่ะ หนางามโอ้ยหนางามค่ะควายตัวนี้ขาใหญ่ แม่นี้ชื่อแม่
หงฟ้าค่ะ
ของพระอายางลูกอู้นมหัวนมดำขนาดเลยค่ะ นี่ลูกบ่ค่ะคนนี้
มีค่ะ ตัวนี้ทองเก่าเจริญแล้วค่ะ
อืมแม่หงฟ้า
ทองเก่าเจริญสี่เดือนค่ะ
แม่หงฟ้าทองเก่าเจริญสี่เดือนได้ลูกนำบ่คะนี่
โบค่ะ อันนี้ลูกชายตัวอื่น
บ่แม่นเนาะ โอ้ย
อันนี้แม่แยกลูกมากค่ะครู
โอ้กระดูกกระดูกโครงสร้างใหญ่ดีตัวนี้ ตัวนี้เท่าที่วิ่งวัดน่าจะร้อยสี่สิบสามเนาะ
ครับ
เนาะค่ะหนาเนาะ
มาสิบสามครับ
ร้อยสี่สิบสามที่คุณอิงวัดได้นะคะ ลำยาวดีค่ะลำยาวดีแกยังขาดน้ำเลี้ยงอยู่เด้อค่ะนะคะ สูงร้อยสี่สิบสามแต่หน้าเขาสวยมากหน้าเขาตกคันช้อนสวยค่ะหนาสวยหน้าผากกว้างโหนกนุ่น นะคะ โครงสร้างโลมาแล้วนะคะ ท้องเก้าเจริญกี่เดือนนะคะ
สี่เดือนกว่าค่ะครู
สี่เดือนกว่า รับประกันท้องเพราะตรวจแล้ว
ค่ะ ตรวจท้องแล้วค่ะ ตรวจเอง
แม่หงฟ้า
ค่ะ
ได้ลูกตัวที่เท่าไหร่คะตัวนี้
ตัวที่สองในท้องเนี่ยค่ะครู
ตัวที่สองในท้องนะคะ แข้งขาใหญ่โค้งสางมาแล้วนะคะถ่ายไปเติมน้ำเลี้ยงอีกดีกระสิพื้นผาสี่เหลี่ยมเลยค่ะนะคะ ลำโตลำพีงนะคะ ตอนนี้โค้งสางเรามาแล้วร้อยสี่สิบสามเปิดไว้เท่าไหร่คะแม่นี้
ตัวนี้เปิดไว้ร้อยห้าสิบคะแนนค่ะครู
แน่ร้อยห้าสิบคะแนนเองค่ะ <laughs> ร้อยห้าสิบคะแนนเองนะพี่น้องเด้อฝากโทรหาเพิ่นเด้อนะคะนะคะ เพราะฉะนั้นเพราะว่าถ้าคลิปคู่ออกคลิปคู่อิงออกมือเดียวเนี่ยคือเบิดขอกได้ค่ะ
อืมค่ะ
แต่หนางามค่ะ ควายขนตายาวนะคะ ตาใหญ่ขนตายาวหน้าผากกว้างเข้าตำราค่ะ สวย อกมะพร้าวยังย่อนย่อนอยู่ค่ะยังย่านอยู่เพราะฉะนั้นเราสิกว้างออกได้อีก
กล้วยขานำเลี้ยงคู่
ค่ะ แมนอยู่
แมนค่ะ ควายผู้เฒ่าโบราณเลี้ยง
เออค่ะค่ะ
เขาเจ้าบ่ให้ลูกนั่งมา
ค่ะ แต่หนาเขาใส่ได้อยู่กระดูกเขาใส่ได้อยู่ค่ะนี่ โอ้ยหนางามค่ะหนายาวหนาใหญ่ควายสิใหญ่มาหนาค่ะถ้าเกิดได้น้ำเลี้ยงนี่โอ้ยบ่ต้องทำบ่ต้องห่วงเลยค่ะสิเป็นคือแม่ใหญ่นั่นเลยล่ะค่ะ
น้ำบ่ค่อยได้นอนปานใด
น้ำก็บ่ค่อยได้นอน <laughs> พึ่งเขาว่าไม่เด้อค่ะ พี่น้องฝากโทรหาเรานะคะร้อยห้าสิบคะแนนต่อรองได้นิดหน่อยนะคะ
ค่ะต่อรองได้
โครงสร้างใหญ่มาแล้วล่ำยาวเลยค่ะ ถ้าเกิดได้น้ำเลี้ยงนี่โอ้ยบ่อยากห่วงเลยค่ะรถไฟเลยนะคะรถไฟดีๆเลยนะงามปากใหญ่ นะคะ โอเคค่ะ นะ ตัวต่อไปค่ะเรา โอ้งามควายหน่อยตัวนี้ ควายสาวตัวนี้ อุ้ยนมบวมแล้วหกเดือนนมบวมแล้ว แม่นี้ชื่อ
อังเปาค่ะ
อังเป้า แม่อังเป้า
อังเปากับลูกชายน้องออมสิน
หัวนมดำอีกแล้วนะคะเราเหลือแต่ควายให้ลูกตัวนี้หนางามค่ะอุ้ยหนาเขาใหญ่เด้อค่ะควายตัวนี้มาเบิ่งคักๆมาเบิ่งใกล้ๆหนาใหญ่หนาเขางามใหญ่หน้าผากโหนกโน่นค่ะเนี่ย กระดูกเขาใหญ่มากค่ะหัวใหญ่เพิ่มน้ำเลี้ยงอีกสักหน่อยโอ้ยบ่ธรรมดาค่ะแข้งขาใหญ่เด้อค่ะสำคัญ
แมนค่ะครู
แข้งขาใหญ่อังเปานี้นะคะอายุเท่าไหร่ประมาณหรือได้ลูกกี่กี่ตัวละ
ลูกซองในท้องนี่ค่ะครู
ลูกสองในท้องเนาะค่ะ
แมนค่ะ
ท้อง
บิ๊กเบิร์ดค่ะตัวนี้
ท้องบิ๊กเบิร์ดได้กี่เดือนคะ
เดือนกว่าๆเหรอค่ะครูเข้าตรวจท้องแล้วแต่ว่ากับเปอร์เซ็นต์ท้องกับแปดสิบที่เขาเศร้าเห็นแล้วไหมคะครู
อืม อืมค่ะค่ะอ่ะแม่นี่เด้อค่ะแม่อังเปานี่เพิ่นเศร้าเบิงนี่เปอร์เซ็นต์ในการติดคือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เด้อค่ะ
แมนค่ะ
นะคะ ในจังหน่อยค่ะ ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบหก หนึ่งร้อยสามสิบห้า หนึ่งร้อยสามสิบหกเด้อค่ะมาวัดส่วนสูงเอาเด้อไผมักนะคะแต่บางคนวัดได้สามสิบเจ็ดเด้อค่ะนะคะครูอิงก็มัน มันมีโพงหญ้านะคะ แต่งามค่ะควายหลุดนี่งามงามกระดูกเขาใหญ่ๆอายเบิ่งกระดูกเขานี่
หน้าตาดีครับ
อุ้ยงามควายตัวนี้เบิ่งกระดูกเขาใหญ่แห้งค่ะ
หูเชื่องดีครับ
หูเชื่องนะคะหน้าผากโหนกนู่นโอ้ยงามเด้หน้าตา
เอามาเลี้ยงแล้วก็ถึกใจคืออยากเอาไว้เลี้ยงบ่ครับนี่
อยากเอาไว้เลี้ยงพุ่นแล้วเนาะค่ะแมน
ครับ
ขวัญก็ดีมีขวัญสองทางด้วย
ผู้เลี้ยงบ่อยากขายคู่ผู้นำเขามิตรขายอย่างเดียวแบ่งทุกโตอยู่นี่
ค่ะ น้องยังก็ค่ะอังเปา
แมนค่ะน้องอัมเปานี่เราลูกชายเพิ่นน้องออมสิน
น้องอังเปา ได้ลูกไส้น้ำเด้อค่ะนั่นเพื่อนเปิดพร้อมลูกไส้เด้อค่ะน้องออมสินออมสินนี่เป็นลูกไผ่ค่ะ
ออมสินนี่เป็นพอน้ำบานคู่พอคุ้มฝูงเพราะว่าเป็นทองแรกเพิ่นจับสัตว์บ่เป็นก็เลยลักผสมกันแหน่จักหน่อย
อ๋อ พอคุมฝูงค่ะ อ่า ค่ะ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  อันนี้จะเดือนค่ะ
อันนี้ควายเจ้าอยู่สองเดือนกว่าๆนี่แหละค่ะคู่เพิ่นว่าเพราะว่าแม่ก็เพิ่งจะผสมได้เดือนกว่าๆน่าจะบ่เกินสามดอกมั้งค่ะ
สองเดือน ประมาณสามนี่แหละค่ะคิดว่า
แมนค่ะ
นะเขาประมาณสามเดือนแต่ตัวดีเติบอยู่ค่ะเพราะว่าถ่ายเราออกจะหน่อยแล้วก็ห้างจับบนโอ้ยควายตัวนี้ทับไอ้ไข่ไข่อยู่เด้อค่ะตัวดีเติบอยู่ อ่าโค้มนี่นะคะเพิ่นเปิดพร้อมลูกไส้และก็ทองนะคะบิ๊กเบิร์ดซึ่งบิ๊กเบิร์ดนี่เพิ่นทับไว้แล้วก็เศร้าแล้วรับประกันทองอยู่ เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เด้อค่ะ
แมน
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หมอเพิ่นรับประกันจังซี่นะคะ เปิดไว้เท่าไหร่คะน้องกิฟซี่
อันนี้ก็เปิดไว้เก้าสิบแปดค่ะครูแบ่งเพิ่นไปเลี้ยงราคาเกษตรกรแบบว่าคุ้ยสามหัวใจราคา ไต่แสนนี่สียาก
ครูอิงบ่มีความเบาค่ะเก้าสิบแปดเอาไว้เลี้ยงเป็นยังหลับไอ้หน้าเฮา
ก็คิดอยู่ครับนี่
หนูสิเอาหนูหนูหนูสิซื้อเอาแล้วก็ให้หน้าเลี้ยงให้จังซี่แม่
มัน เรื่องดีครับ
โอ้
เอามาเลี้ยงแล้วถึงใจ
ยบ่มีคำบอกเลยเก้าสิบแปดพร้อมลูกมานี่โทรมาเด้อพี่น้องเด้อรุ่นบิ๊กเบิร์ดนะคะรุ่นบิ๊กเบิร์ดแต่ตอนนี้รับประกันให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเดือนกว่าๆนะคะเฝ้าโทรมาเด้อค่ะสูงสำนีเอาละค่ะเก้าสิบแปดมันหาบ่ได้อีกแล้วค่ะพร้อมลูกไส้นี่ แต่ลำดีเด้อค่ะลำกว้างอยู่เด้อควายตัวนี้ค่ะค่ะเราได้นำเลี้ยงโอ้ยควายสองจิมด้วยนะคะหัวนมดำพร้อมเด้อค่ะนี่น้ำน้ำนมดีเด้อค่ะ
แม่
เอ่อให้ให้โอกาสเปิดไมค์ซะเปียง
<laughs> เอาซ้ำนี่แหละคู่แบบว่าแบ่งลูกค้าเฮารองรับแบบว่า
เอา เอาไปเลี้ยงล่ามนี่ว่ามันนาฬิกาหมดแล้วครับมันกินมัน
บ่ค่ะเอาเด้อค่ะบาทนี้เกษตรกรเพิ่นเอาใจเกษตรกรเด้อค่ะโคมนี่นะคะน้องกิฟซี่ซื้อมาเพื่อขึ้นกำไรให้เกษตรกรไผเป็นเกษตรกรมือใหม่ที่อยากได้ควายงามๆไปเลี้ยงคู่อิงรับประกันความงามเลยค่ะควายตัวนี้ได้นำเลี้ยงนี่สิเป็นลำกลมเลยนะคะเลยที่สำคัญ
แซวก็บ่
แม่
คือหนางามหนาเขาใหญ่ค่ะโอ้ยคุยเอาซะเนาะ
แซวก็บ่ค่อยเป็น
เออ
โอ้ยโอเคค่ะน้องเอาเป้านะคะไปพักก่อน
หน้าตา
สวย ไปพัก
น้องถุงเงินค่ะ
น้องถุงเงิน แม่สาวใช่ไหมคะ
แมนค่ะคู่สาวหน่อย
สาวน้อยกี่ปีแล้ว
สองปีกุกว่าค่ะตัวนี้บอท่านผสมค่ะ
สองปีกว่าๆสูงร้อยยี่สิบเจ็ดนะคะ คุณอิงวัดได้ร้อยยี่สิบเจ็ดไพ่บ่มั่นใจมาวัดส่วนสูงเอาเด้อค่ะแต่คิงเราดีๆค่ะแม่สาวสองปีหน่อยๆบ่ทันทับเด้อค่ะท้องว่าง
แม่
นะคะ แสดงว่าน้องเน้นเกษตรกรนำแม่นบ่ค่ะรอบนี้
แม่นค่ะรอบนี้
เน้นแบ่งให้เกษตรกรเด้อค่ะ
บางคนก็บอกว่าไต่แสนมีบอปีหลังจากคลิปคู่อิงออกรอบแรกเนาะค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
มีแต่คนบอกว่ามีแต่ราคาแสนอัพบอกรอบนี้เขาก็เลยเอาใจเกษตรกร
ค่ะ
นำเขาตั้งแต่แม่สาวหน่อยฮอดสาวใหญ่พุ่นละค่ะ
น้องกิฟซี่จัดให้เลยค่ะบ่ต้องห่วงหน้าผากกว้างค่ะ
แม่ลูก
หน้าผากกว้างเขาข้อดีแน่นี่ เขาข้อดีบดีเบิ่งตรงนี้เด้อค่ะพี่น้องไหลดีก็คือเบิ่งตรงนี้ไหลกว้างค่ะ ไหลกว้าง นะคะอกบักพร้าวใหญ่โน่นเด้อค่ะ หลังเปค่ะถ่ายผายเอ้าตัวนี้น้องยังก่อค่ะ
ถุงเงินค่ะ
น้องถุงเงินครูอิงจำบ่ได้เพราะว่ามันหลายตัวพูด <laughs> น้องถุงเงินสูงร้อยยี่สิบเจ็ดครูอิงวัดได้อ่าเบื้องต้นนะคะเขาหางดีหางลามงามอยู่ค่ะแข้งขาใส่ได้ค่ะสี สวยเปิดเท่าไหร่คะ
ตัวนี้เปิดไว้หาสิบเก้าค่ะครู
ว้าย <laughs> เปิดหาสิบเก่าเด้อค่ะโทรมาเด้องามขนาดควายตัวนี้เขาคิงดีค่ะหาสิบเก่าเกษตรกรฝ่าโทรยาต่อเพิ่นไลายเด้อค่ะฝ่าเอารถมาแกะเอาค่ะนะคะงามค่ะเกิงดีค่ะเป็นควายเกิงควายไอ้ควายสายพัฒนาที่ เกิงดีนะคะหลังเกิงแม่นั่งน้อย
เหมาะกับการเอาไปพัฒนาเลยล่ะคู่ตัวนี้เนื้อหนังดี
ค่ะ สีใหญ่อยู่ เต็มควายกับสี่ร้อยสามสิบห้ากับสีใดอยู่นะคะแต่คิงเราดีลำโตเราดีค่ะหางเรางาม น้องถุงเงินเพิ่นเปิดใบห้าสิบเก้าคะแนนนะคะ ห้าสิบเก้าคะแนน <laughs> โอเคค่ะดูตัวใหม่ค่ะพักค่ะมามันห่อนอย่าไปตากแดดลูกอย่าไปตากแดด
แมนค่ะ
ยืนสวยๆคนสวยของแม่ ขอว่าส่วนสูงดูหน่อยเอาเข่าๆด้วยค่ะนะคะถ้าบ่ฮอดร้อย
วันแห้งบ่ได้นางเป็นควายแบบว่าโบราณแม่ครู
ค่ะ ถ้าบ่ฮอดร้อยสี่สิบก็สิขาดน้อยๆนี่แหละค่ะครูอิงว่า แต่ลำคิงเราดีลำเราสี่เหลี่ยมเกือบสี่เหลี่ยมเลยโอ้ร้อยสามสิบเก้าอยู่ค่ะครูอิงวัดได้ อะไรของหนู ลูกตัวแม่เด้อค่ะเราท้องว่างนะคะพร้อมทับ ร้อยสามเก้าอยู่ค่ะนะคะ
น้ำเก่า
คิงเราดีอยู่ค่ะ ซื้อยังก่อนค่ะ
อันนี้ซื้อไข่นุ่นค่ะ แม่ไข่นุ่น
แม่ไข่นุ่น กับเปิดพร้อมลูกสาวนะคะลูกสาวเนี่ยประมาณสองเดือนเดือนสองเดือนนี่แหละ
ค่ะ แมนค่ะ สองเดือนค่ะ ตัวนี้ขอดอยู่น้ำเห้าเองค่ะครู
ค่ะ โอ้มาขออยู่น้ำเฮา
เพราะเฮาซื้อมาเป็นแม่ทองค่ะ
ค่ะค่ะซื้อตอนซื้อมาเป็นแม่ทอง
แม่ค่ะ มาขอดอยู่น้ำเห้าเอง เพราะว่าตั้งใจว่าสิเอามาพัฒนาต่อ
แต่กระดูก อ๋อค่ะกระดูกใหญ่อยู่เด้อค่ะกระดูกสังเกตน้ำเขาเรา
ก็เลยบ่ได้ปล่อยแม่นี่ แต่ว่าถ้าพี่น้องท่านใดสนใจก็ปล่อยคือเก่าค่ะครู
ค่ะแม่ถ้าสนใจกะจังโทรหาเพิ่นเด้อค่ะแม่นี่อกมะพร้าวใหญ่ดีอยู่
ตามจริงตั้งใจว่าจะใส่เก่าเจริญให้นาง
อืมค่ะค่ะ
อยากเบิ่งแบบว่าโครงสร้างจังซี่ใส่เก่าเจริญหน้าเขาไปได้
ค่ะค่ะ ค่ะ เขาเราใหญ่ดีอยู่ค่ะวงเขาเรางาม
แม่ค่ะว่า
นี่ลูกเล่าค่ะขนาดลูกบานๆได้ค่ะนี่ยังเขาไล่เขาถ่ายดีค่ะเกิงดีค่ะควายตัวนี้นะคะตัวนี้ถ้าเกิดน้องกิฟซี่เปิดเปิดไปเท่าไหร่ค่ะโคมนี่
แม่นี่ก็อยากเปิด จักร้อยสิบนี่ล่ะครู
หนึ่งร้อยสิบคะแนนโอ้ยมันก็พอเอาไหวแล้วเนาะค่ะเอาไปทับตัวดีๆเด้อค่ะพี่น้องถ้าสนใจฝากโทรหาเพิ่นค่ะ
แม่นค่ะ
มันมัน
เปิดหนึ่งร้อยสิบคะแนน
มันขึ้นเท่านึงเลยห้ามไปตัด
มันขึ้นเทียหนึ่งแล้วหนูปล่อยผ่านก่อน
ค่ะ พร้อมลูกค่ะปล่อยผ่านก่อนให้ลูกได้สามเดือนซะก่อนเขาเดือนที่สามเราก็จังทับค่ะตาม
แม่ เนี่ยลูกตัวเมีย
จังสันล่ะค่ะเพราะว่าเราอาจจะอาจจะยังบ่ละพร้อม
ลูกปีหนึ่งนี่ก็น่าจะได้อยู่ดอกครู่สี่หมื่นแม่ก็จะเหลือหกหมื่น
โอ้ยได้หลายก็หันอยู
<laughs> เฮ็ดจังใดก็ได้ใจเฮาคิด่ว่านะนี่ถ้าผู้ใดสนใจไปเลี้ยงจริงแม่นบ่ครู
ค่ะตัวนี้ได้หลายก็หันอยู่พอคิงเราดีค่ะเราเกิงเบิ่งในไหลเรานั่น
จ้ะ
ถ้าเราไอ
ถ้าตามตามที่หนูไปอย่างเอามาพัฒนาก็แบบว่า
ค่ะ
สี่หมื่น
สอนเรากินหัวอาหารเดียวหนอกเราก็เต็มค่ะ
เลี้ยงปีหนึ่งน่าจะได้ แต่แม่นั่งกินเป็นเด้อค่ะครูหัวอาหารกินดีมากเลย
ค่ะ เอออีละเบิ่งในหางนะจับอยู่ข้างบนขนาด ควายหน่อยตัวนี้ก็คิงดีอยู่ค่ะนะคะโอ้ยร้อยสิบคะแนนกับฝ่าวโทรหาเพิ่นเด้อค่ะเบิ่งแน่ลำสี่เหลี่ยมเลยค่ะหัวนมกระดำ หน้ากระสวยนะคะหน้าเขาใหญ่ที่สำคัญคือเขาใหญ่ค่ะกระดูกโครงสร้างเรามาแล้วค่ะถ่ายเราสูงกว่าไหลค่ะ เราสิขึ้นอีกอยู่ค่ะควายแม่นี่นะคะ
ขึ้นค่ะครูขึ้น เนี่ยจะเป็นลูกสองแต่ว่าหนูก็บ่แน่ใจว่าจะสูงในซ้ำในลูกสามเฮาสิผสมนี่ล่ะค่ะ
ค่ะ ร้อยสี่สิบหอดค่ะควายตัวนี้หอด บ่เป็นหยังค่ะแต่ราคาสำนีพอเอาค่ะโอเคบ้านะคะมื้อนี้มีหลายโตพร้อมครูอิงจำบ่ได้เด้อค่ะเดี๋ยว เดี๋ยวครูอิงจะสิขึ้นซื้อพร้อมคะแนนนะคะ
ค่ะ
ในคลิป YouTube นะคะของครูอิงนะคะกะไผกะรอบนี้ต้องเบิ่งหลายๆรอบเด้อค่ะเบิ่งคลิป YouTube คิงหลายๆรอบก็เบิ่งหลายๆรอบเพราะว่ามีหลายแม่นะคะให้เลือกและราคาแบบเกษตรกรจับต้องได้อีหลีค่ะนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะครูอิงนะคะน้องกิฟซี่
จ้า
และก็ คุณนา
ครับ
สุนทร
ครับ
เจอเลยแล้วนะคะ สิได้ขออนุญาตนะคะลาท่านผู้ชมไว้ณตรงนี้นะคะ แต่ก่อนอื่นก็ฝากนะคะ ฝาก เอฟ ซี ทุกคน ฝากน้องนุ่งทุกคนอายชายทุกคนนะคะให้กำลังใจครูอิงด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามครูอิงอยู่ตลอดเวลาแน่เด้อค่ะทุกๆคลิปให้กำลังใจครูอิงในการเฮ็ดคลิปนะคะ เพื่อเกษตรกร เพื่อมือใหม่ที่อยากเลี้ยงควายเพื่อเพื่อมือใหม่ที่อยากพัฒนาควายไทยให้เป็นควายใหญ่นะคะ สืบสานตำนานควายไทยคู่แผ่นดินนะคะ ไว้ให้ลูกให้หลานเฮาต่อไปเรื่อยๆนะคะครูอิงกะ ทุกคนเนาะค่ะน้องกิฟซี่แล้วก็คุณนาเฮาขอลากันไปเท่านี้เนาะค่ะ
ค่ะ
เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
ผม